นี่คือไร่ของนายแดง และนายเขียว
สวัสดีครับ
ปีนี้
มนุษย์แตงโม
ราคาดี นายแดงปลูกอ้อยเต็มไร่ นายเขียวก็ปลูกอ้อยเต็มไร่ แค่เนี้ย ที่เหลือปลูกลำไย
เฉาก๊วย MRE
ข้าวโพดขุดบ่อ
ที่
นายแดงหิวต้องตามนายเขียวไปขาย ได้เงิน ไปซื้อ กลับมากินที่บ้าน ส่วนนายเขียวตกนายแดงหน้าบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่าแมลง ปลอดภัย นายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเอง เป็นพิษ นายแดงป่วย ต้องไปโรงพยาบาล นายเขียวป่วย ไปหน้าบ้านมีสมุนไพร
ว้าว มันคือป้า เกลือไงพี่น้อง
วันดีคืนดีอ้อยล้นตลาดราคาตก นายแดงไม่กลุ้ม นายเขียวกลุ้ม เพราะถึงอ้อยราคาตกก็มี
MRE อาหารหมาเฉาก๊วย
และใหญ่ที่ราคาดีกำไรได้มาก็เพิ่มเป็นโรงเพาะ มีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่ นายเขียวทำเกษตรประณีต นายแดงทำเกษตร อยากรู้ว่าเกษตรประณีตทำยังไง
ไม่รู้ คุณรู้ไหมล่ะ